เวลาทุกคนเล่น PS5 เนี่ย ทุกคนเล่นในทีวีจอใหญ่ๆ แล้วมึนหัวไหมครับ ถ้าทุกคนมึนหัว แล้วทุกคนเข้ามาเพื่อที่จะดูจอบางจอที่เหมาะกับตัวเอง ในระยะที่กำลังพอดี ไม่ให้มันมึนหัวนะครับ คุณมาถูกนะครับผม และยิ่งถ้าคุณเป็นสายงบน้อย งบกลางนะครับ ไม่ได้อยากจะเสียเงินไปกับจอเล็กๆที่เป็นสเกล โฟร์ เค นะครับ คุณมาดูคลิปนี้ผมว่ามาถูกนะครับ เพราะนี่คือจอ Xiaomi นะครับผม ตัว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ทู เค นะครับ คือเป็นจอจอที่ผมได้ลอง test มาในระยะหนึ่งแล้วหลังจากได้มานะครับ ถือผมผมบอกเลยว่าเป็นจอที่ดีมากนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยรองรับ สองจุดศูนย์ นะครับผม รองรับเอ่อตัวรุ่นมันอ่ะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ ซึ่งจริงๆอ่ะเอ่อตัว PS5 นะครับจะรองรับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะ ต่อให้จะเป็น โฟร์ เค หรือว่าตัวเล่นตัว performance mode นะครับ performance mode มันก็จะ up scale ขึ้นไป ซึ่งสาเหตุที่ผมเลือกตัวนี้มาหนึ่งเลยคือมันเป็น ทู เค ครับ แล้วงบมัน ถ้าคุณกดวันเลขเบิ้ลคุณได้ราคาดีมากนะครับ อยู่ที่ สี่ถึงห้าพัน นะครับผมประมาณนี้ ผมได้มาอยู่ที่ประมาณ สี่หรือ ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยแหละครับ ไม่เกินนี้เพราะว่าจอนี้นะครับผมจะซื้อไว้มาเล่นเวลาที่ผมมึนหัวนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนเวลาเล่นเกม PS5 เนี่ยบนจอทีวีที่มัน หกสิบห้า นิ้วอะนะ แล้วทุกคนมึนหัวไหมนะครับ ยิ่งเป็นเกมที่เอ่ออย่างตัว God of War นะครับ ที่เป็น หกสิบ frame rate นะ ไม่ใช่ตัว God of War ภาค Ragnarok นะครับ ที่ทำ frame rate เกิน หกสิบ นะครับ ผมจะบอกเลยว่ามันมึนหัวนะครับสำหรับผมไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับ แต่กลับกันพอมาเล่นในจอเนี่ยเอ่อตัวจอ Xiaomi ตัวนี้นะครับ จริงๆไม่ต้อง Xiaomi ครับ เป็นแบรนด์อื่นก็ได้ครับ มันกลับกลายเป็นว่า เหมือนสเกลมันเล็กลงนะครับ แล้วเรามองได้กำลังพอดี ไม่ต้องโฟกัสเยอะมั้ง ด้วยความที่ เออผมก็นั่งถูกระยะแล้วนะครับ ผมนั่งถูกระยะแล้วในจอ หกสิบห้า นิ้วพอมานั่ง แต่ว่ามันก็ยังมึนหัวอยู่ดี ด้วยความที่โฟกัสเยอะหรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวพอมาเป็นจอ Xiaomi ตัวนี้กลับกลายเป็นว่า เอ้ย ดีว่ะ เออ เป็นจอที่ดีด้วย แล้วก็ดีไซน์ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรับภาพนะ อ่า แล้วจอตัวนี้นะครับ มันเป็น เอช ดี อาร์ นะครับ รันได้ที่ ทู เค นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์เนาะ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ นะครับ เออ ซึ่งสายเครื่องเดิมๆมันเพียงพออยู่แล้วนะครับ เกมแรกที่ผมจะเปิดให้ดูนะ มันจะรันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ มันสามารถทำได้นะ ถ้าเกมนั้นๆของ PlayStation ไฟว์ ที่เขาทำมาลงอ่ะ มันจะเขา customize มาเป็นเอ่อตัว หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมนะครับ มันจอมันจะวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ให้นะครับผม โดยอัตโนมัติเลยนะ เราไม่ต้องไปปรับอะไรที่จอมันให้วุ่นวายนะครับ เอช ดี อาร์ ก็จะทำงาน เฮิร์ตซ์ก็จะวิ่ง จอมันจะเซตไว้เลยว่าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ auto นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวขอ setting ของ The Last of Us แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ เห็นไหมครับ วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ อ่า เป็นโหมด Standard เอช ดี อาร์ on นะครับ อ่า แล้วจอตัวนี้มี FreeSync ให้ด้วยนะครับผม พิกัดของจอตัวเนี้ย ผมจะแปะไว้ให้ที่ description กับใต้คอมเมนต์นะครับ ซึ่งถ้าเกมมัน run ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มันก็จะ run จอมันก็จะปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ให้ครับผม อันนี้มาดูใน part ของ God of War ภาค สี่ นะครับผม หรือว่าภาคที่เปลี่ยน port มาลง พี เอส สี่ เนาะ God of War นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพกัน ตัวภาพที่ run เป็น ทู เค เนี่ย ผมมองว่าสำหรับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นใน part ของ The Last of Us หรือว่า God of War ซึ่งเป็นเกมที่ run ทั้ง พี เอส สี่ ด้วย แล้วก็อีกเกมหนึ่ง run สมัย พี เอส สาม แต่ว่ามารีเมคเป็น part หนึ่งนะ มาทำเป็นเวอร์ชัน PS5 ซึ่งภาพสวยทั้งคู่ครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ ต่อให้คุณมีจอ โฟร์ เค แต่ว่ามันจะเป็นการ upscaling ให้ได้ โฟร์ เค เนาะ อันนั้นเรื่องลึกซึ้งอันนั้นผมจะไม่พูดแล้วกัน แต่ผมสำหรับผมนะ อันนี้รีวิวแบบไม่ได้มาทำแบบขายของอะไรนะครับ ผมไม่ใช่ช่องใหญ่ ให้ภาพมันตอบโจทย์ ให้คลิปวิดีโอมันตอบโจทย์แล้วกัน ผมไม่ใช่ช่องใหญ่ ผมไม่จำเป็นต้องมารีวิวจอเพื่อให้ทุกคนไปจิ้มลิงก์ผมไปซื้อครับ ผมไม่ใช่แบบนั้น ผมไม่ได้ช่องดังมหาศาลอะไรอย่างนั้น ที่สปอนเซอร์ Xiaomi จะเข้าได้ครับ ตามที่ทุกคนเห็นช่องผมหลักพัน แต่ผมใช้แล้วมันโอเค แล้วยิ่งใครเวียนหัวมาใช้จอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ไซส์กำลังพอดี แล้ว run ที่ ทู เค ด้วย ผมว่าจบ ผมมองว่าเคสนี้คือสบายมากนะครับ ในสำหรับตัวจอ Xiaomi จี ยี่สิบเจ็ด คิว ไอ นะครับ เป็นจอที่จบมาก ระยะหน้าระยะกำลังพอดี สังเกตที่ God of War ครับ รายละเอียดหรือว่าอะไรมันไม่วุ้น ถ้าคุณเล่น หนึ่งพันแปดสิบ แล้ว upscale อะไรอย่างเงี้ย คุณมันจะมัน เขาเรียกว่ามันจะมีวุ้นๆ แต่ว่าใน part ของ ทู เค ไม่รู้ว่าคือต้องขอโทษด้วยที่ผมไม่สามารถอัดมาได้ เพราะผมอยากให้เห็นความต่าง ถ้าสะท้อนภาพมา มันจะไม่เห็นครับว่าจอเราต่างยังไง ผมเลยเลือกที่จะเอาโทรศัพท์ เอ่อ ถ่ายที่ความชัด โฟร์ เค มาให้ทุกคนดูแล้วกัน ว่ามันเห็นได้ขนาดไหน อันนี้คือจอ Xiaomi จี ยี่สิบเจ็ด คิว ไอ นะครับ สามารถไปตามกันได้นะครับ โอเค ซึ่ง ผมบอกเลยว่าถ้าใครงบกลาง ถือว่าเป็นของดีครับ ผมลองปิดไฟในห้องนะ ให้ดูภาพนะครับ จากจอเพียวๆนะ ให้ดูภาพจากจอเพียวๆ อ่า แล้วก็ในเคสเนี้ยเกมเขาเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ จอนี้ก็จะปรับเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์อัตโนมัติ โอเค อย่าง The Last of Us Part วัน ถ้าเกมมันรันได้ ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ จอก็จะปรับเป็น ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ให้เองครับ เอช ดี อาร์ on ปกติ อันนี้ให้ดูภาพหน้าต่าง ยู ไอ มองแล้วไม่ปวด มันไม่ปวดหัว ต่อให้ผมเล่นจอใหญ่ แต่ว่าถ้าเกมเนี้ยมันรัน หกสิบ เฮิร์ตซ์ ผมก็รู้สึกมึนหัวครับ แล้วผมก็ได้ลอง test เกมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเออตัว Fortnite เอง หรือว่า God of War The Last of Us ดีเลยครับ ผมบอกได้เลยว่าดีจริงๆ เป็นของที่ดีมากๆนะครับ ทุกคนดูจากคลิปดูเอาก็ได้นะครับ อันนี้ให้เห็นกันจะๆ ถ้าใคร อยากได้จอที่มี budget กลางๆนะครับ ไม่แรงไม่ต้อง โฟร์ เค ตัวนี้คือคำตอบสำหรับทุกคนครับ ทู เค